งวดนี้ มีเก้าค่ะ ห้าก็ชอบนะ ชอบเก้าห้าก็ชอบนะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล กินไม่แบ่งใช่ไหม แบ่งอยู่ ก็ไม่เคยถูกหรอกซื้อลอตเตอรี่ แฟนชื่ออะไรคะ แฟนไปไหนคะ แฟนชื่ออะไรคะ แฟนชื่อ เจตลินค่ะ แฟนนอนอยู่นะคะ แฟนไม่ได้ไปไหน แฟนนอนอยู่นะคะ รู้จักพี่โต้งไหมคะ พี่โต้งหรือในเงินก็แฟนนี่แหละค่ะ ครับ พี่โจ้ง เออ พี่โต้ง หรือในเงินเจตลินนะคะ แฟนนี่แหละค่ะ นอนอยู่นะคะ พี่จอยก็กำลังอาบน้ำค่ะ แฟนนอนอยู่ครับ แต่ครูแอบมาคุยกับกิ๊กหยอกหยอกหยอกปุ่นนะหาเรื่องใส่ข่อยแล้วแล่นแปดร้อยเมตร <laughs> นะคะ คบกับพี่โต้งกี่เดือน คบกันกี่เดือนไม่สำคัญหรอกค่ะ สำคัญเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขไหม เราอยู่ด้วยกันได้ไหม เออ ให้คุณนะขอบคุณครับ ในเงินอยู่ไหนคะ อยู่ห้องค่ะ แฟนชื่อในเงินค่ะ แฟนนอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวแฟน เดี๋ยวนี้แฟนเราเขาชัดเจน อ่า คบกับพี่ในเงินจริงเหรอ หรือคบ ทุกคน มันมีอยู่บอกคบกันเล่นๆนี่ฮะ มันมี มันมีคบกันเล่นๆได้ด้วยเหรอ คบกันแบบ คือเราสามารถทำได้ด้วยเหรอว่าเราไม่ ไม่ได้รักกันแล้วเราคบกันแบบเพื่อ เพื่อแกล้ง มันไม่มี ไม่รักกันเราคบกันเราไม่ได้ ทุกคนแต่ <laughs> ทุกคนขา มันแกล้งรักกันไม่ได้หรอกค่ะ ความรู้สึกของคนเราอ่ะ มันแกล้งรัก มัน มันแกล้งคบกันไม่ได้ แล้วไปตกทุกคน มันแกล้งคบกันไม่ได้จริงๆ ขอบคุณค่ะ นุรยาศรีสังครับ ใช่ครับ ว่าแต่ ว่าแต่ ว่าแต่เพิ่นมากค่ะ ว่าแต่มากค่ะ มองข้ามไปเป็นจริง มองข้ามเป็นจริงไม่กันเลย เอาเราก็ take care take care พี่พี่ เอฟ ซี คำถามไหนที่ถามมาแล้วก็พยายามตอบให้ ตอบให้หมด ตอบได้ก็ตอบ ตอบอันไหนที่ตอบไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ตอบนะครับ แต่ก็อยากตอบทุกคำถาม นะคะ แต่งงานกันตอนไหน พร้อมเมื่อไหร่ก็แต่งค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปก็มีถามมาอีก บ้าบอ น้องซ่ามีแฟนยังคะ น้องซ่าอกหักบ่อยมากค่ะ หนูก็งงอยู่เหมือนกันว่าคนไหนแฟนคนไหนยังไงวันนั้นไม่ใช่คนนี้อย่างเงี้ย รักกันรักกันใช่ครับ เขียนคิ้วกันเขาหน่อย มากค่ะหนูงงนะไหนแฟน เออน้องซ่าเขาบอกว่าวันนั้นไม่ใช่คนนี้อกหักแบบแอบรับพี่พระเอกซีรีส์เออหาทำ อะไรนะคะแต่งเมื่อไหร่อะไรนะ แต่งเมื่อไหร่อะไรนะมันหาไม่ทันโอ้ stream live อี พี สามวันที่สิบสองสิบสองเดือนหน้าค่ะ เอิญซื้อหนูน้ำอ๋อเดี๋ยวทุกคนหนูจะลองเขียนคิ้วให้ดูมา ทุกคนอยากจะเห็นหนูเขียนคิ้วมันบอก เดี๋ยวหนูจะเขียนคิ้วให้ดูวิธีที่หนูเขียนคิ้วเขียนคิ้วโดยอ่า โดยไม่มีขนคิ้วว่าหนูเขียนยังไง พร้อมเปกแล้วใจเย็นเย็น บ้านนี้เขาทำไมโหดจัง อ่าหนูจะเขียนคิ้วให้ดูว่าหนูเขียนยังไง อันนี้คือการเขียนคิ้วของหนู มา มาผ่าไปแห่งดอกคู่สิบสามนะลูกสิบสามใช่ไหมคะเอ๊ะหนูงง หนูหลง วันที่สิบสามค่ะอ๋อ โอ้ตะคริวกินพี่พี่อยากซื้อ อ๋อวันที่สามสิบก็มี stream นะคะ stream ของพี่อารมณ์อยู่ที่ไหนไม่รู้ มา เดี๋ยวหนูจะบอกพี่ๆเขียนคิ้วยังไงวิธีเขียนคิ้วของหนู ทุกคนทุกคนอาจจะงงว่าคิ้วอย่างเงี้ยมันมันทำยังไงได้ นอนครับพี่เนนอนครับ พี่อุ้มสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง วิธีเขียนคิ้วของหนูเนี่ย เนี่ยนะคะมันมีแค่นี้ วิธีเขียนคิ้วของหนูเนี่ย เนี่ยนะคะ มันมีแค่นี้ใช่ไหมทำยังไงมันถึงยาวหนูใช้ตอนแรกหนูจะใช้ตัวดินสอนี่ก่อน ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลคันไผ่มีปัญหาคิ้วคือหนูนะเฮ็ดได้เลยก็ล่างล่างต่อไปเลยล่างเนี่ย ลากให้มันยาว แล้วก็มาล่างข้างล่าง แป๊บนึงนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว มันจะมีไอ้นี่มาอยู่ อันนี้คือข้างที่เขียนคิ้ว น้องๆไม่นี่เขาเดี๋ยวบิน ไอจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ นี่ ปัดคิ้วขึ้นไปเลยทำไมเป็นอย่างทุกคนคือว่าคิ้วหนูมันตั้งนะคะหนูใช้ตัวนี้แหละปัดคิ้วให้มันเนี่ย ทุกคนไม่จำเป็นต้องเขียนคิ้ว ให้หนาทั้งหมดให้มันมีมิติก็คือทำเงี้ย หนาทั้งหมดให้มันมีมิติก็คือทำเงี้ย พี่อุ้มปล่อยผ่านนะคะ อาจจะนิดนึง มันจะมีคนคิ้ว มันกับสิมีคนคิ้วเล็กน้อย ข้างนี้ไม่ต้องเขียนแล้วปัดแล้วใจเย็นครับ ข้างนี้ไม่เขียนละปัดเอา อันนี้คือข้างที่ปัดธรรมดานะคะไม่ได้เขียน อันนี้ปัดธรรมดา ที่จริงอ่ะไม่ต้องเขียนหางก็ได้ นี่นะครับ ที่จริงไม่ต้องเขียนอย่างนี้ก็ได้แค่ปัด ปัดเสร็จแล้วก็เขียนหางมัน เขียนหางธรรมดา เนี่ย เห็นไหมมันจะต่างกันกับตอนที่เขียนไปเลย ใช้มาคาร่าอะไรตัวนี้ที่มาคาร่าปัดคิ้วใช้ตัวนี้ปัดค่ะ ใช้ที่ปัดของอะไรตัวนี้ที่ปัดค่ะ แต่เป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็ปัดมันเสร็จมันจะเป็นสีอะไร อันนี้คือปัดนะคะแล้วก็เขียนปลายแต่อันนี้เขียนปลายเสร็จก็ปัดอ่ะลองสังเกตดีๆ ถ้าเขียนไปเลยอ่ะคิ้วฝั่งนี้มันจะเป็นมันไม่สวย อ่ะ เห็นไหม ได้อยู่นะ ใช่ไหม สวยคนละแบบใช่ไหมมันต่างกันนะคะ อันนี้เป็นโฟมล้างนะคะ หนูทานข้าวยังยังค่ะพี่อุ้มท้องร้องแล้วตอนเนี้ย ยังครับ เดี๋ยวจะลงแล้วนะ ที่เช็ดหน้าคือดีมากใช่ เป็นของของอะไรนะ นอนครับใช่ใช่โอเคเดี๋ยวลงแล้วนะคะ ขอตัวลงไปทำกับ